ทันกินแครอทเป็น ลูกๆ มาทันชอบ
Three, four, three,
อร่อยไหมแครอท
Mm.
อร่อยมากเลย แครอทมีวิตามินเอสูง มีสารเบต้าแคโรทีนด้วย
Five,
ใช่ไหม
five, five.
หัวเป็นสีส้ม และมีสารแคโรทีนอยู่เป็นจำนวนมาก รากยาวเรียว ใบมีลักษณะเป็นฝอย สารเบต้าแคโรทีนช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระ ยับยั้งเซลล์ของมะเร็ง ได้เป็นอย่างดี โดยจะช่วยลดความเสี่ยงในการเป็นโรคมะเร็งในปอดได้ คนที่กินผักที่มีเบต้าแคโรทีนน้อยที่สุดจะเสี่ยงต่อมะเร็งในปอด มากเป็นเจ็ดเท่าของคนที่กินมากที่สุด นอกจากนั้นแล้วก็ยังช่วยให้ตับขับสารพิษออกจากร่างกายได้ดี หัวแครอทมีวิตามินเอสูง ใช้รับประทานเพื่อบำรุงสายตา แก้โรคตาฟาง